สวัสดีครับ เรามาเรียนรู้ในเรื่องของนโยบายกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ภายใต้การนำของศาสตราจารย์ดรนฤมล ภิญโญสินวัฒน์นะครับ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนปัจจุบัน เราก็จะเจอนะครับในส่วนของที่เป็นอินโฟกราฟิกที่ท่านรัฐมนตรีได้ให้นโยบายไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขยายความในส่วนที่เป็นด้านต่างๆนะครับ ซึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ มอบนโยบายไว้ ในเรื่องใหญ่ๆห้าด้านนะครับ คือด้านของครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองเรื่องหลักสูตรและการเรียนรู้นะครับ เรื่องที่สามคือเรื่องเทคโนโลยีและนวัตกรรม เรื่องที่สี่การเรียนรู้นอกห้องเรียน และก็เรื่องที่ห้าคือความปลอดภัยในการดูแลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในแต่ละเรื่องนะครับ ซึ่งเป็นเป้าหมายหลัก ในส่วนที่เป็นเป้าหมายหลักนะครับ ตามนโยบายของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับศาสตราจารย์ดรนฤมลนะครับ ก็ใน ท่านได้กล่าวไว้ในสามเรื่องก็คือการศึกษาไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก และก็การรับสร้างระบบการศึกษาที่ทันสมัยและยั่งยืน และส่วนที่สามก็คือพัฒนาครูและ ผู้เรียนนะครับ ในส่วนของการศึกษาไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ ก็พูดถึงเรื่องการพัฒนาคุณภาพคนให้มีความรู้ทักษะในระดับสากลนะครับ พูดถึงเรื่องการส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาอังกฤษดิจิทัลนวัตกรรมการให้ผู้เรียนแข่งขันได้ในตลาดโลกนะครับ และก็ในส่วนของการพัฒนาโรงเรียนให้เป็นศูนย์กลางชุมชนการเรียนรู้ Learning Hub นะครับ เป็นเรื่องของการศึกษาไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ ในส่วนเป้าหมายหลักเรื่องที่หนึ่งเป้าหมายหลักเรื่องที่สองเรื่องการสร้างระบบการศึกษาที่ทันสมัยและยั่งยืนนะครับ จะมีการปรับโครงสร้างหลักสูตรสื่อระบบการประเมินผลให้ตอบโจทย์ของโลกอนาคต มีการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning นะครับ ผ่านระบบออนไลน์ และระบบ Micro Learning นะครับ และก็มีการใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการข้อมูลครูนักเรียนและทรัพยากรอย่างโปร่งใสนะครับ นี่เป็นนโยบายในเรื่องของการสร้างระบบการศึกษาที่ทันสมัยและยั่งยืน ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักข้อที่สอง ส่วนเป้าหมายหลักข้อที่สามนะครับ ก็คือการพัฒนาครูและผู้เรียนนะครับ บอกว่าจะต้องมีครูที่มีสมรรถนะใหม่ เช่น Digital Competency นะครับ Coaching Skill และ Design Thinking นะครับ ก็คือสร้างครูให้มี สมรรถนะในเรื่องของดิจิทัลนะครับ ในเรื่องของ การ coaching การสร้างทักษะในเรื่องของการคิดวิเคราะห์นะครับ เรื่องที่สองคือผู้เรียนจะต้องได้รับการปลูกฝังทักษะชีวิตความคิดสร้างสรรค์และความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ นี่คือ นโยบายที่เป็นเป้าหมายหลัก เรามาดูนโยบายหลักทั้ง ห้า ด้านนะครับ ที่ท่านได้ให้ไว้นะครับ นโยบายหลักทั้ง ห้า ด้านด้านที่ หนึ่ง ก็คือเรื่องของครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามอินโฟก็จะมีหัวข้อใหญ่ๆไว้ว่ามีการลดภาระงานที่ไม่จำเป็น เพิ่มสวัสดิ การและความมั่นคงในชีวิต ส่งเสริมทักษะครูในยุคดิจิทัลนะครับ ในดูดูในรายละเอียดนะครับ เรื่องการลดภาระงานที่ไม่จำเป็นนะครับ ก็จะมีการปรับระบบรายงานออนไลน์ที่เดียวนะครับ One Report System ยกเลิกการกรอกเอกสารซ้ำซ้อนเช่น เอส เอ อาร์ หรือการ ประเมินของสมส ข้อมูลการเงินที่ซ้ำในหลายระบบนะครับ เพื่อให้ครูมีเวลาสอนและพัฒนาผู้เรียนมากขึ้น อันนี้คือเป้าหมายในด้านเรื่องของครูและบุคลากรในการลดภาระงานที่ไม่จำเป็นนะครับ ส่วนที่สองคือเพิ่มสวัสดิการและความมั่นคงในอาชีพในเรื่องของครูและบุคลากรนะครับ ปรับระบบเงินเดือนค่าตอบแทนให้สิทธิประโยชน์ให้เหมาะสม มีการเป็นนโยบายหลักนะครับในส่วนของที่พรรคที่ท่านเป็นหัวหน้าพรรคด้วยนะครับ คือการพัฒนาโครงการบ้านพักครูสวัสดิการครูสูงอายุนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของบ้านพักครูซึ่งเป็น อเจนดาหลักของ พรรคที่ท่านสังกัดด้วยนะครับ ด้านที่สามนะครับการส่งเสริมทักษะครูยุคดิจิทัล Digital Teacher นะครับ คือมีการจะมีการจัดอบรมหลักสูตร Coaching เอ ไอ Online Learning Management นะครับ ใช้ระบบครูพี่เลี้ยงดิจิทัลในแต่ละเขตพื้นที่นะครับ จะมีการสร้างครูแม่ไก่ในเรื่องของ การใช้ดิจิทัลในแต่ละเขตพื้นที่นะครับ นโยบายหลัก ห้า ด้านในด้านที่สองนะครับ เรื่องหลักสูตรและการเรียนรู้นะครับ ก็จะมีเรื่องการปรับหลักสูตรแกนกลางที่เป็นข้อใหญ่นะครับ แล้วก็มี ในการปฏิบัติก็จะมีการลดเนื้อหาท่องจำเพิ่มประสบการณ์เรียนรู้เชิงประสบการณ์ Experience Learning นะครับ มีการบูรณาการข้ามกลุ่มสาระเช่นวิทย์ คณิตวิทย์เทคโนโลยีและศิลปะนะครับ เพื่อให้เป็นการเรียนบูรณาการในเรื่องของหลักสูตรในแต่ละสาระการเรียนรู้ให้มีการบูรณาการกันนะครับ และก็ในส่วนของเรื่องการหลักสูตรนะครับ ก็จะมีการบรรจุรายวิชาใหม่นะครับ เพิ่มวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย และหน้าที่พลเมืองเพื่อปลูกฝังความสำนึกเป็นไทย รวมถึง เสริมหลักสูตร การรู้เท่าทันสื่อเทคโนโลยีและประชาธิปไตยนะครับ ก็จะเป็นการบรรจุ รายวิชาใหม่ตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีนะครับ ส่วนที่สามส่งเสริมทักษะครูยุคดิจิทัลนะครับ ให้นักเรียนเรียนรู้ จากการลงมือทำเช่นโครงงานนะครับ บริการสังคมหรือกิจกรรมสร้างนวัตกรรมนะครับ โดยให้ครูเป็นผู้อำนวยความสะดวก Facilitator นะครับ มากกว่าเป็นผู้บรรยายนะครับ ก็จะปรับบทบาทของครูในเรื่องของหลักสูตรและการเรียนรู้ ด้านที่สามนะครับด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับก็จะมีการนำ เอ ไอ และเทคโนโลยีมาช่วยในการสอนนะโครงการที่จะส่งเสริมในเรื่องของการนำ เอ ไอ เข้ามาก็คือเรื่องของการพัฒนาแพลตฟอร์มการเรียนรู้ ดิจิทัลนะครับเช่น การใช้ เอ็ม โอ อี Learning Space นะครับแล้วก็การใช้แชทบอทนะครับการใช้ เอ อาร์ วี อาร์ ในการเรียนรู้แบบจำลองสถานการณ์นะครับ ในเรื่องของการพัฒนา สเต็ม และวิทยาศาสตร์ พื้นฐานนะครับก็จะมีการสนับสนุนห้องเรียน สเต็ม Lab ในห้องเรียนโรงเรียนมัธยมนะครับมีการส่งเสริมการแข่งขัน วิทยาศาสตร์สิ่งประดิษฐ์และหุ่นยนต์นะครับ นโยบายที่สี่นะครับในเรื่องของการเรียนรู้นอกห้องเรียนนะครับก็จะมีการสนับสนุนการกิจกรรมที่ปฏิบัติจริงนะครับในกิจกรรมจิตอาสาโครงงานชุมชนสหกิจศึกษาในท้องถิ่นนะครับพัฒนาห้องเรียนจากชีวิตจริงเช่นฟาร์มโรงงานหรือสถานประกอบการนะครับรวมถึงการพัฒนาทักษะ ชีวิตและอาชีพนะครับมีการบรรจุหลักสูตรการเงินส่วนบุคคล Financial Literacy นะครับก็คือเป็นหลักสูตรใหม่ที่ สังคมต้องการที่จะให้เกิดการเรียนรู้ตั้งแต่อยู่ในชั้นเรียนนะครับคือเรื่องของการบริหารงานการเงินนะครับ ส่งเสริมทักษะ soft skill เรื่องการสื่อสารและการทำงานร่วมกันนะครับนี่เป็นนโยบายหลัก ด้านที่สี่ด้านการเรียนรู้นอกห้องเรียนนะครับ ส่วนนโยบายหลักด้านที่ห้านะครับเรื่องความปลอดภัยและการดูแลนะครับจะมีการจัด safe zone โรงเรียนในพื้นที่เสี่ยงนะครับมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดบรรจุระบบ ตรวจสอบระบบบุคคลภายนอกเข้าออกนะครับ พัฒนาเครือข่ายครูเวรผู้ปกครองชุมชนเพื่อดูแลความปลอดภัยนะครับซึ่งมีการยกเลิกครูเวรตั้งแต่ ยกเลิก การอยู่เวรนะครับแต่ว่าจะเป็นการร่วมกันบูรณาการเครือข่ายระหว่างครูผู้ปกครองและก็ชุมชนเพื่อให้ดูแลความปลอดภัยนะครับ ดูแลนักเรียนและครูในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับมีการจัดตั้งศูนย์ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิตและภัยคุกคามออนไลน์วางระบบช่วยเหลือเร่งด่วนเมื่อเกิดภัยพิบัติหรือเหตุรุนแรงในโรงเรียนนะครับนี่คือนโยบายหลักห้าด้านที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ให้ไว้นะครับในการที่เราในฐานะผู้ที่จะปฏิบัตินะครับจะต้องรู้ว่าในช่วง เปลี่ยนฐานและเปลี่ยนผ่านรัฐบาลนะครับเป็นรัฐบาลใหม่ก็จะมีนโยบายซึ่งอาจจะคล้ายๆเดิมเหมือนเดิมแล้วอาจจะมีที่เพิ่มเติมด้วยเพราะนั้นเราต้องเรียนรู้นะครับ ส่วนผลที่คาด ว่าจะได้รับนะครับก็คือในส่วนของห้านโยบายที่ท่านได้ให้ไว้นะครับก็คือจะให้ครูได้มีเวลา มีแรงใจในการสอนมากขึ้นนะครับเด็กไทยมีคุณธรรมทักษะแห่งอนาคตและสามารถ สร้างการคิดวิเคราะห์และสร้างนวัตกรรมนะครับระบบการศึกษาก้าวทันโลกด้วยเทคโนโลยีและความร่วมมือทุกภาคส่วนนะครับโรงเรียนกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยและเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับนี่คือ เป้าหมายของผล จากนโยบายที่กำหนดไว้ห้าด้านนั้นว่าจะต้องให้เกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับใน ช่วงที่ท่านยังดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการอยู่นะครับก็ในส่วนของความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับเรามีข้อสอบพร้อมเฉลยนะครับเพื่อให้ท่านได้เข้าใจลึกซึ้งในนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ศาสตราจารย์ดรนฤมล ภิญโญสินวัฒน์นะครับท่านก็ศึกษาได้จาก แพลตฟอร์มการเรียนรู้ แท็กเทรนเนอร์ ดอท คอม แล้วก็ ติวสอบผู้บริหาร ดอท คอม นะครับก็ให้เข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะเป็นองค์ความรู้ให้ท่านได้ปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องนะครับ ถูกต้องตามระเบียบและถูกต้องตามนโยบายครับ